I could burst into song.
Travel in my head, venture off into the unknown. Wander to worlds.
Doors ให้เสียงภาษาไทยโดยมิสเตอร์นัท โอ้ อย่าลืมเตรียมป๊อปคอร์นกันด้วยล่ะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็ผมมิสเตอร์นัทแล้วก็ วันนี้ก็จะมาถ่ายทำคลิป Doors นะครับผม ก็คลิปประตูเนาะ ที่จริงยังแก้เรื่องปัญหาแบตโทรศัพท์ ไอ้แบตแท็บเล็ตยังไม่หายนะตอนนี้ก็ต้องชาร์จไปเล่นไปก่อน นะผม ยังแก้ปัญหาไม่หายก็เลยต้องมา ถ่ายไว้ก่อนนะผมแล้วก็ จะได้นี่ประหยัดพื้นที่อะไรนี่นะ โอเคเรามาเริ่มไปที่ chapter ต่อไปกันเลยนะผม Arrow and Sword นะผมคือธนูและดาบนะ โอเคนะผม ตรงทางนี้เหมือนเก็บได้นะผมเก็บได้จริงด้วย โอเค เรามาสำรวจฉากสักหน่อย โอเคได้มาละ ตอนนี้ ไม่ใช่สินะ กดเพลิง แต่อะไรไม่ได้หรอ ข้างบนนี้โอเคมีซ่อนอยู่จริงด้วย งั้น น่าจะใส่ตรงนี้ เปิดมาได้หัวธนูแล้วก็ เพชรสีฟ้านะครับผม มาทางนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทางนี้ได้ประจันอีกเสี้ยวหนึ่งนะผม โอเคก็ใส่คำแปลให้เหมือนเดิมเนาะ ส่วนตรงนี้เราเปิดได้เราใส่อันนี้ก็ใส่อันนี้ ให้เป็น โอเค อ๋อ นี่ไง อ๋อ เป็นแบบนี้ โอเค สีเหลือง ลงมาข้างล่าง อ๋อ โอเคแล้วยิงสีฟ้าใส่ตรงนู้นสินะ โอเค ได้แล้ว What the hell อ๋อ นี่ไงธนูและดาบ ดาบอยู่ในนี้ ธนูและดาบชื่อของด่าน โอเค เราก็ได้ดาบมาแล้ว เราต้องเลื่อนจนสุดเลยเหรอ โห ลำบากมาก ต้องเลื่อนทีละอันเลยนะ โอเคครับผมผ่านละ Yes sir นี่ไงแบตลดละ แบตมันลดอย่างเดียวเลย ไม่รู้เป็นไร Sister Foley ครับผม ตรงนี้ได้ตะเกียงมา ผลึกอยู่ตรงนี้ น่าจะต้องไปหาอะไรมาก่อนสินะ ตรงนี้มีคานหมุน ตรงนี้มีถัง แล้วก็มีกระดาษ ตรงนี้ก็นี่สิ มีให้หมุนเหมือนกัน โอเค เกี่ยวกับราศีเหรอ อ๋อ ทางขวาคือรูปนี้สินะ รูปประมาณไหนนะเดี๋ยวขอดูก่อน จะมี ฮะ ใช่หรือเปล่า ไม่เข้าใจเขียนแบบนี้นะ มันจะเป็นเหมือนกล่องสี่เหลี่ยมตรงกลาง เอ๊ะ เออใช่ อันนี้ถูกละ โอเคงั้นเราไปทางซ้ายต่อ ทางซ้ายจะเป็น ฮะ เป็นแบบนี้ ได้ละ แล้วเกิดอะไรขึ้น อ๋อ ต้องเรียงสินะ โอเค จัดไป ต้องดึงออกมาทีละมุม โอ้โห กว่าจะดึงครบ มันดึงแบบทีเดียวเลยไม่ได้ได้ไงนะ มันบุกเกมตัวเกมมันแมนนวลเกินไป เราเลื่อนได้หรือหยิบไม่ได้ เลื่อนได้อย่างเดียวสินะ โอ้ my gosh อันนี้คือผมใช้สคริปต์นะเนี่ย คือผมแบบใช้สคริปต์ คือมันไม่ไหวจริงๆอ่ะ ใช้สคริปต์ผ่านเอาเลยแล้วกันไอ้ปริศนา หมุนๆเนี่ย ไม่ไหวจริง อ๋อ อ๋อ โอเค มัน โอ้โอเค อ่าฮะ เดี๋ยวก่อนนะ ใช่ไหม โอเค ได้ละอันหนึ่ง โอเค ส่วนด้านขวาเป็นแบบ นี้ อ๋อ โง่ตั้งนาน แค่นี้เองเหรอ แล้วก็ใส่น้ำนี้เข้าไป The hell โอเค เอ้ย ตรง puzzle ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงข้างล่างเนี้ย คือผมใช้สคริปต์นะ คือไม่ไหวจริงๆ ไม่ไหวแก้นานมากครับผม แบบใช้สคริปต์ดีกว่า โอเคถ้าจุดไหนที่ผมไม่ไหวก็ต้องขอโทษด้วยนะผมจะสกิปไปแล้วกัน ไม่ไหวจริงๆนะผม มาด่านที่10โอเคมาด่านที่15แล้วนะผม ก็มาอย่างรวดเร็วเนาะ โอเคข้างล่างนี้ โอเค puzzle อีกแล้ว งั้นเราไปหาคำใบ้ก่อนแล้วกันเรามีค้อนทออยู่ตรงนี้อ่ะฮะ เราได้รูปนี้มาอันนึง แล้วมีสัญลักษณ์อันนี้อยู่อันนึง แล้วข้างบน เราเปิดขึ้นมา ได้เป็น ผลึกอันนี้งั้นอีกข้างหนึ่งก็เปิดได้สินะ ผลึกเหมือนกันแล้วก็คัมภีร์ โอเคก็ตามนี้เนาะ แล้วก็ผลึกตรงกลางยังใช้ไม่ได้สินะ เราใช้โคนทำอะไร อ๋อมันเปิดได้ โอเคอันนี้เป็นสัญลักษณ์ สัญลักษณ์อันนี้ ปึ๊บโอเค แล้วก็ต้องอีกข้างหนึ่งสินะ เป็นสัญลักษณ์วงกลม วงกลมง่าม คืออันนี้ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้คือ เป็นรูปตัวนี้ ตัวนี้เหรอ เอ๊ะ คืออะไร อ๋อมันคือไม้กางเขน ให้ตายสิไม่จะตกใจหมดเลย มันคือไม้กางเขนโอ้โห จบแล้ว โทษทีเมื่อกี้มองไม่ออกจริงมันคือไม้กางเขน โอเคกลายเป็นน้ำแข็งนะผมแล้วก็ใช้ค้อนตี ได้เป็นปริศนา ดึงออกได้ ได้เป็นเหรียญตราเหรอ อ๋อ แค่นี้ โอ้โห แล้ว โอเค โอ้ ได้ละ โอ้ my god โอ้ my god บอกเลยว่าด่านในท้ายนี่ผมใช้แบบไอ้นี่เยอะเลยอะ โอ้ my god ใช้ไปเยอะมาก ดึงขึ้น เราได้เป็นเหรียญมา อ่าฮะ ตรงนี้เราชักธงขึ้นได้เป็น สัญลักษณ์อะไรสักอย่าง โอเค ยังใส่ไม่ได้สินะต้องไปหาอะไรมาก่อน โอเค ไม่น่าใช่มั้งอันนี้ อ่ะฮะ โอเคเราไปหาอีกเสี้ยวหนึ่งมา อีกเสี้ยวหนึ่ง อ๋อ เก็บมาได้ โอเค ใส่มา ไม่ได้ขึ้นใช่ไหม ได้เป็นอีกเสี้ยวหนึ่งมา โอเค เอาอีกเสี้ยวมาต่อ ได้เป็น อะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นวงกลมสินะ วงกลมนี้ก็เอามาใส่ตรง คืออะไร โอเค น่าจะต้องเล่นเกมอีกแล้วสินะ ชาดา ก็มันเล่นไม่ผ่านให้ผมทำไงอะ โอเค คราวนี้เป็น น่าจะต้องไปหาภาพก่อนสินะ Wait. Yes. โอ้เดาถูกด้วย มา เย้ผ่านแล้วทุกคน โอเค และนี่ก็คือทั้งหมดที่ผมเล่นได้นะผม อีก2ด่านที่มันต้องใช้เพชรปลดล็อกผมไม่รู้ว่าผมเข้าไปไม่ได้นะผมกดปลดล็อกเพชรไม่ได้ไม่รู้เป็นไรเหมือนกัน ก็เอาเป็นว่าเล่นจบทั้ง16ด่านเนาะ17กับ18เนี่ยผมเล่นไม่ได้นะผมต้องขอโทษด้วยเนาะ ผมเล่นไม่ได้ต้องขอโทษด้วยนะครับผมก็เล่นแค่นี้แล้วกันเนาะก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
Message. Why don't you?
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever